แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องยุคพันปีค่ะ ถ้าใครสนใจยุคเข็ญไปเปิดวิดีโอคลิปเก่าที่พี่เจนเคยทำไว้ ศึกษาตั้งแต่ยุคเข็ญมาถึงยุคพันปี เรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะไม่กลัวสิ่งใดค่ะ เราจะไม่กลัวจริง เพราะเรารู้แล้วว่าพระเจ้าบอกเราแล้ว อันนี้เกิดขึ้น เรารู้ละ อันนี้เกิดขึ้นเรารู้ละ สงครามเกิดขึ้น นานาชาติจะห้ำหั่นกัน แม้แต่คริสตจักรกับคริสตจักรก็ห้ำหั่นกัน ห้ามกันได้ยังไง พี่น้องก็รู้ เพราะอะไรมันโดนฝัดร่อนกัน โดนฝัดร่อน คริสตจักรของพระเจ้าโดนฝัดร่อน พระเจ้าจะแยกแพะแยกแกะค่ะ พระเจ้าจะแยกข้าวละหมานกับข้าวจริงนะ สังเกตว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในคริสตจักรหลายๆ ที่ อธิษฐานกับพระเจ้าตีสนิทค่ะ เราไม่สามารถทำสิ่งใดได้เลยนะ นอกจากเข้าสนิทในพระองค์ อธิษฐานต่อพระเจ้า อธิษฐานวิงวอนกับพระองค์นะ ตรงนี้สำคัญ และอย่าลืมประกาศข่าวประเสริฐให้กับทุกคนค่ะ ญาติพี่น้องเรา เพื่อนบ้านเรือนเคียง ประกาศทุกช่องทาง ถ้าเราประกาศไม่เป็น ส่งวิดีโอคลิปที่คนอื่นเขาประกาศส่งไปได้ ของพี่เจนก็มี ของผู้รับใช้คนอื่นก็มีเยอะแยะค่ะ ประกาศกันเยอะนะ ช่วยกัน โอเค ตอนที่ 10 ค่ะ เกี่ยวกับยุคของการปกครองพันปีค่ะ ก่อนที่จะเข้ายุคพันปีนะ พระเจ้าจะจับผีมารล่ามโซ่ขังไว้ เพื่ออะไร พระองค์มีจุดประสงค์ของพระองค์ พระองค์มีเหตุผลของพระองค์ พระองค์จะได้ให้มนุษย์ทุกคนเห็นว่าถึงแม้ว่ายุคพันปี อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ยุคพันปีไม่มีซาตานวิญญาณชั่วมาหลอกลวง ว่างั้นเถอะ มากรอกหูหลอกลวง แต่มนุษย์ก็ยังมีหัวใจที่กบฏกับพระเจ้า ไม่เชื่อฟังพระองค์นะ ยังต่อต้านพระองค์ หลังจากสิ้นยุคพันปีก็พี่น้อง พระเจ้าจะจัดการหมด พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะทำลายศัตรูตัวสุดท้าย นั่นคือเจ้าความตาย ก็คือความบาปนะพี่น้อง ตรงนี้นะคะ มาดูพระคำวิวรณ์บทที่ 20 ข้อ 1 ถึงข้อ 3 ค่ะ กล่าวว่า แล้วข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งลงมาจากสวรรค์ ท่านถือลูกกุญแจของเหวที่ไม่มีก้นเหวนั่น และถือโซ่ใหญ่ และท่านได้จับพญานาคหรือเป็นงูดึกดำบรรพ์ ก็หมายถึงเจ้าซาตานนั่นแหละค่ะนะ ดึกดำบรรพ์ ผู้ซึ่งเป็นพญามารและซาตาน และล่ามมันไว้ 1,000 ปีค่ะ แล้วทิ้งมันลงไปในเหวที่ไม่มีก้นเหวนั้น และได้ลั่นกุญแจประทับตาเพื่อไม่ให้มันออกมาล่อลวงบรรดาประชาชาติได้อีกต่อไป จนครบกำหนด 1,000 ปีแล้ว หลังจากนั้นจะต้องปล่อยมันออกมาเป็นระยะหนึ่ง แค่ชั่วระยะหนึ่ง จุดประสงค์ของยุคการปกครองพันปี คำตอบอยู่ในพระคำ 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 24 ถึงข้อ 26 ค่ะ และข้อ 55 อีกข้อหนึ่งนะ พี่เจนอ่าน ตอนนี้อ่านฉบับคิงเจมส์นะ ต่อจากนั้นจะเป็นวาระที่สุด หรือพระองค์จะทรงมอบอาณาจักรไว้แก่พระเจ้าคือพระบิดา เมื่อพระองค์จะได้ทรงทำลายการปกครองและฤทธิอำนาจและอาณานุภาพทั้งหมด เพราะว่าพระองค์จะต้องทรงปกครองอยู่ก่อน จนกว่าพระองค์จะได้ทรงปราบศัตรูทั้งสิ้นให้อยู่ใต้พระบาทของพระองค์นะ แล้วก็ข้อ 26 กล่าวว่าศัตรูสุดท้ายที่จะต้องทำลายนั้นคือความตาย ข้อ 55 กล่าวว่า โอ้ความตายเหล็กในของเจ้าอยู่ไหน โอ้หลุมฝังศพชัยชนะของเจ้าอยู่ที่ไหน ท้ายสุดพระเจ้าจะเสด็จมาช่วยเหลืออิสราเอล อิสราเอลกับพระเจ้าจะได้การคืนดีร่วมกันตรงนั้นนะคะ หลังจากนั้นเข้าสู่ยุคพันปี พระเจ้าจะจัดการกับเจ้าซาตานมารร้ายเป็นล่ามโซ่ ล่ามโซ่ขังมันไว้ 1,000 ปี แล้วก็ปล่อยออกมา ชั่วระยะหนึ่ง แล้วปฏิปักษ์พระคริสต์ พระคริสต์เทียมเท็จ และผู้เผยไวยากรณ์นะเทียมเท็จจะโยนลงในนรกบึงไฟค่ะ เป็นนรกนิรันดร์ค่ะ ไม่ต้องเข้าสู่การพิพากษาแท่นบัลลังก์สีขาวอีกต่อไป พระเจ้าส่งลงไปนรก แล้วสมุนของมันพรรคพวกของมันพระเจ้ามา พระเจ้าอะไรอ้าปาก แค่พระองค์อ้าปากไฟก็ออกจากปากเป็นดาบกัน เป็นไฟออกจากปากพระองค์ทำลายคนเหล่านั้นนะ เพราะฉะนั้นเข้าสู่ยุคพันปีจะมีแต่เหลือแต่ผู้เชื่อค่ะ มีผู้เชื่อกลุ่มหนึ่งเป็นอิสราเอลนะ อิสราเอลที่รับเชื่อที่ตายเหลืออยู่1 ใน 3รอดเข้ามาอยู่ในยุคพันปี และจะมาเกิดลูกเกิดหลานอีก แล้วผู้เชื่อ นานาชาติอีก นานาชาติประเทศไทยก็ยังอยู่พม่าประเทศ ลาวกัมพูชาประเทศทุกประเทศอะไรยังอยู่นะ ยังอยู่แต่จะเป็นผู้เชื่ออย่างเดียว เพราะในยุคเข็ญจะมีคนประกาศข่าวประเสริฐมากมาย แม้กระทั่งทูตสวรรค์ก็ยังประกาศข่าวประเสริฐ รวมทั้ง อะไรนะ พยานสองคนก็ยังโมเสสกับอีกคนหนึ่งไม่ทราบอาจจะเป็นเอโนดหรือไม่อันก็เป็นโมเสสนะที่แน่ๆก็คือเอลียามาประกาศ พยานสองคนก็จะมาประกาศแล้วจะมาตาย ในพันธกิจของเขาเพื่อเขาจะได้รับร่างกายใหม่เพราะเขายังไม่ตายเนาะตรงนี้ค่ะอย่าลืมว่าเอโนดกับ เอลียายังไม่ตายต้องกลับมาตาย แต่สองคนนี้ไม่รู้ใครจะกลับมาระหว่างเอโนดกับโมเสสเพราะโมเสสเขาถือ law อยู่ holding the law หรือกฎพระบัญญัติอยู่นะคะ แต่เรามันไม่สำคัญว่าใครจะมาแต่แน่ๆพระเจ้ามาช่วยเรามาช่วยอิสราเอลนะคะ ตรงนี้แต่ตัวเราต้องรอดต้องรอดที่สำคัญตัวเราต้องรอด <laughs> รู้พระคัมภีร์เยอะแยะ รู้อะไรจะเกิดตัวเองไม่รอดก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพี่น้องตัวเราต้องรอดไปด้วยนะคะตรงสำคัญที่สุดก็ตัวเราต้องรอด แล้วคนในครอบครัวเรานะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้สำคัญมากพระเจ้าจะมาช่วยนะ ตรงนี้เอามาดูอีกตรงนี้อีกหนึ่ง และพระเจ้าจะได้ ให้เราร่วมการปกครองค่ะ หลังจากพระเจ้าจัดการซาตานเจ้าวิญญาณชั่วสมุนของมันแล้ว เรียบร้อยผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จอะไร พระเจ้าจะเริ่มการปกครองยุคพันปี คนเหล่านี้ก็จะเข้ามาสู่ในยุคพันปี และคนเหล่านี้ก็จะเป็นผู้เชื่อทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งอิสราเอลและนานาชาติที่ยังเหลืออยู่ และเป็นผู้เชื่อที่เขากลับใจมาเชื่อพระเจ้ายังเหลืออยู่ และจะเข้าสู่การปกครองยุคพันปีค่ะ ตรงนี้ค่ะ แต่ว่า มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เหมือนกันคือกลุ่มที่ถูก rapture ถูกรับขึ้นไปในฟ้าอากาศ กับผู้ที่ตายก่อนล่วงหน้า พวกนี้จะฟื้นนะ พวกเขาจะฟื้นคืนชีพ แต่เขาจะมีร่างกายใหม่ จะไม่มีร่างกายเหมือนมนุษย์เรือนดิน อันนี้พี่เจนเรียกว่ามนุษย์เรือนดิน เพราะว่าเกิดจากดินเนาะ เขาได้รับร่างกายที่เป็นอมตะมากับพระเจ้านะ มาร่วมการปกครองในยุคพันปี 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อ 2 ค่ะ ท่านไม่รู้หรือว่าวิสุทธิชนจะพิพากษาโลก และถ้าพวกท่านจะพิพากษาโลก ท่านก็ไม่สมควรจะ พิพากษาความเรื่องเล็กน้อยในที่สุดหรือ พระเจ้าบอกให้เราจัดการก่อน ในปัจจุบัน ชีวิตปัจจุบันสำคัญมาก บ่งบอกว่าพระเจ้าจะนำเราเข้าไปอยู่ร่วมการปกครองยุคพันปีหรือไม่ มันพิสูจน์ตรงนี้ เราต้องจัดการชีวิตเรา คนในครอบครัวเรา ในคริสตจักรทุกอย่าง งานของพระองค์ที่พระองค์มอบหมายให้ เราต้องสัตย์ซื่อนะ เราต้องทำตรงนี้ พระเจ้าเห็นตรงนี้ พระเจ้าจะเอาเรานะ เข้าร่วมในการปกครอง แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะพี่น้อง ขึ้นอยู่กับการรับใช้ว่าคุณสัตย์ซื่อมากแค่ไหนนะ ตรงนี้นะคะ มาดูลูกาค่ะ ที่ 9 ข้อ 62 ค่ะ พระเยซูตรัสกับเขาว่าผู้ใดเอามือจับคันไถแล้วหันหน้ากลับเสียผู้นั้นก็ไม่สมควรกับอาณาจักรของพระองค์ค่ะ หมายถึงคุณมีการทรงเรียก แต่คุณไม่เอา คุณหันหลังหนี คุณก็ ไม่สมควรที่พระเจ้าจะใช้ร่วมการปกครองของพระองค์ในยุคพันปี คือไม่สมควร ในยุคพันปีจะมีความสว่างไสวมากกว่าปกติ มาดูพระคำอิสยาห์บทที่ 30 ค่ะ ข้อ 26 ค่ะ ยิ่งกว่านั้นอีก แสงสว่างของดวงจันทร์จะเหมือนแสงสว่างของดวงอาทิตย์ ถ้าดวงจันทร์แสงสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ก็สว่างมากละค่ะ ตรงนี้นะคะ และแสงสว่างของดวงอาทิตย์จะเป็น 7 เท่า และเป็นอย่างแสงสว่างของ 7 วัน ในวันที่พระเยโฮวาทรงพันรอยบาดแผลแห่งชนชาติของพระองค์ และรักษาบาดแผลซึ่งเขาถูกพระองค์ทรงตีนั้น ตรงนี้พระเจ้าจะรักษาการฟื้นฟูจะเกิดขึ้นในยุคพันปีมากมายค่ะ เราจะเห็นความสมบูรณ์เต็มล้นในยุคพันปี ทุกคนก็จะมีอะไรหรือเปล่า มีความรุ่งเรือง ทางด้านเศรษฐกิจ รวมทั้งด้านสติปัญญา คนจะรู้จักพระเจ้าทุกคนจะไม่มีใครบ้างที่จะไม่รู้จักพระองค์ ไม่ต้องประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า ใครๆเขาก็รู้จัก ทุกสิ่งทุกอย่างจะสมบูรณ์ในยุคการปกครอง 1000 ปี ทุกคนจะรู้จักพระเจ้ากันทั้งหมดทั้งสิ้น ทุกคนจะมีความรู้ มีสติปัญญาทางด้านพระวจนะของพระเจ้า ทางด้านพระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระองค์นะ ถึงแม้กระนั้นก็จะมีมนุษย์ค่ะ มากมาย มนุษย์อีกมากมายที่มีจิตใจแบบกบฏต่อพระเจ้านะ ปฏิเสธการปกครองของพระองค์ ปฏิเสธการครอบครองพระองค์นะ ถึงแม้ว่าในยุค 1000 ปีทุกอย่างจะได้รับการเติมเต็มบริบูรณ์เหมือนสวนเอเดนก็ว่าได้ แต่ก็ยังมีจิตใจมนุษย์ที่กบฏต่อพระเจ้า ไม่รับการปกครองหรือไม่เชื่อฟังพระเจ้า โอเคค่ะ จบแค่นี้ค่ะ ติดตามตอนต่อไปมีอีกเยอะค่ะ พี่เจนจะมาแบ่งปัน พระเจ้าอวยพรค่ะ